สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพรักสู้ผู้สุคน กับบรรยากาศอีกหนึ่งรอบ อยู่ที่สถานที่ ลานเพลินบ้านโนนแดง โนนม่วง ตำบล ทุ่งชัย อุทุมพรพิสัยพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งว่า ทีมงานคอนวอยตั้งเวทีไปฮอดไสแล้วและตั้งได้ประมาณใดครับ เบิ่งพี่น้อง สุดๆคับแคบสุดๆนี่ครับ ขณะนี้ก็เกือบหาโมงแล้วครับ
สมันตา
สถานที่ไม่อำนวยตรงที่เขาจัดไว้ให้
สัต โย ชนะสัต
มันเป็นทุ่งนาฝนตกเมื่อคืนเละตุ้มเป๊ะ
สหัส สา นิธรรมชาลปริ
ก็เลยต้องเปลี่ยน
เขเต
สวัสดีลูก
ขันตุ
ก็ต้องเปลี่ยนสถานที่ด่วน
สุรัง ขันตุ
จัดบนบ้านบัดนี้
มัสมิ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น
นี่ครับ ตามอัตภาพ ท่านเจ้าภาพเพิ่นก็เข้าใจ
กำแพงแก
ครับ ตั้งได้สิบห้องครับ
้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบ
รถทยอยเข้าทยอยออกสลับกันครับเพราะมันแคบครับ
ตัว อนัตตา ราชเสมานาเข
เป็นมูลนิธิ
เต สมัน
ห้องคำอีสาน
ตา
นะครับ
สัตโย
จัด
ชนะสต
ปีหนึ่งจะจัดสามมือครับ
นิ เจ
เป็นกฐินพร้อมครับ
กาพุทธ ชา
นี่ครับพี่น้อง
ลป
บรรยากาศ
ริเขเต ราคันตุ
เขามีรถ
สุรั
แห่ของเขาด้วยครับห้องคำอีสาน
ขันตุ มัสมิ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ
เนี่ยรถแห่
จงมาเป็น
ห้องคำอีสาน
กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้อง
แปด แปดล้อหรือแปดล้อครับ
กัน ล้อมรอบรอบตัวอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตาสัตโยชนะสัตสะ
นี่ครับ
สานิ
วนไปข้างหลังคุณไป
ชา ลปริเข
เนี่ยตอนแรกจะให้เรา
เต
ลานเพลินตรงนี้
ราคันตุ
เมื่อคืนฝนตกครับ
สุรั
ทีมงานที่เล่นเมื่อคืนเขาก็ยกขึ้นครับเนี่ย
ขันตุ
เนี่ยครับ
อ่ะเปิดหนังสือ
ลานเพลินแห่งนี้
ไปหน้าสามสิบเก้า
เนี่ยครับ เมื่อคืนฝนตก
เป็นบทสวดชัยมงคล
เพิ่งขึ้นได้ทีมงานที่เล่นเมื่อคืนครับเลยเละตุ้มเป๊ะ
สร้างบารมีให้กับตนเอง สวดให้กับเทวดา
มีแมคโครมีรถไถ
ให้กับพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี
รถเกรด ก็บคุมครับ
สวดเป็นการเจริญชัยมงคลให้กับตนเอง
เนี่ยครับว้าย
นะโมเมพุทธ
เป็นทุ่งนา
เต ชะสารตนะต
เขาก็
ยธรรม
กำลังสุก
เตชะปสีติปสีเทวานา
สวยงาม นี่ครับ
รายปรเมสุราสิติพรหม
มูลนิธิเพิ่น
จะอินทาจะจตุโล
นี่ครับ แหล่งเรียนรู้พุทธ
กา คัมภี
สถาน
รัก
ห้องธรรมชุมชนท้อง
กาสมุทังตุ
ท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรมห้องธรรมอีสาน
ตุง คา จะสหัมปชัยยาปสิทธิปวันตุเต
พระเดชพระคุณท่านก็กำลัง
ชัย ชัยธ
ทำวัดเย็นครับ
รานิธ
สมโภช
รานิอุต
ต้น
ติอุต
กฐิน
ตินา
โอ้
ทินา
ตองหนึ่งตองหนึ่งเครื่อิงซักผ้า
ท ชัยชัย
ตู้เย็น
กัจจัง คนละนิสัยวิไลไส นาเมโลลาจะพุนนราชีชัยชัย
กองอำนวยการ
ระโสปีนาเกณฑนา
สาธุ
ปีศาจพุทธการีชัยชัย
สาธุ
ทน ตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธา
หลวงไหทองคำนำโชค
นัม คาชา ยาชัยวรณโมคา สัตราชัยชัยจัมป ทินา
ก็เลยเป็นแคบไปเลย
คัน โต ชัยชัยกัจจโก นัตุลงสุขรปุโช
นี่ครับทางเขา
สีหปยากติปาชัย ย โรน
เนี่ยร้านค้าเนี่ยมินิมาร์ทเนี่ยนะ
โมคา ย ตราจิต
มิ
จิต
มินิมาร์ทน่ะนะ
นารีปุณสุทิน
อ๋อ
ราณีชัย ยสุขาสุขาชีวิ
ฮะ
ชัยชัยตา ราณีตาเร
ทีมงานเราก็จะอยู่ตรงนี้
ย ชัยชัยธ
มือมิก
รณีสันติสัทธา ชัยชัยมะ
อืมครับ
คารา นัญ
บรรยากาศตามอัตภาพ
ญา ต วะเท ชัยชัยวรณยังเท ชัยชัย
<coughs>
ชเตชะชัยชัยธรรมเม
อยู่ปะล่ะ
นะ ชัยชัย ราชาติ สาช
เบิ่งสายไฟทั้งพี่ครับ
เต ชัยชัยปัตไต สา
ลำบากนิดนึงครับ คับแคบ สายไฟ
เอาเห็นเห็นเจ้าเห็นผมมันไปไปบ่ ไปไปปุ๊บจึงแรงทางบุญเราก็จึงไปใจมาทางพี่แม่ อะไรมา
ข้างหลังก็ตามอัตภาพครับ แคบถึงแคบสวัสดีลูก แคบถึงแคบ นี่ก็ครัวครับ
กระเดา
อีหยังนี่
ผักกระเดา
ตำปลาทูบ่
ตำป่นปลาทูให้แม่เพิ่นหิวข้าว
ว่า อืม
เพิ่นบอกให้ลวกเนาะ
มีผักอิหยังเนี่ยล่ะ
มีผักแตง
อืม
ผักแตงแล้วก็
อืม
ต้มปลา ปลานั่นต้มไปแล้ว
อืมอืม
ปลายังล่ะ ปลา
เอานี่ครับคับแคบ สวัสดีลูกพี่เบล
จะเอาไปไว้
นี่ครับ ครับแคบครับ เอาแต่บ่ฮอด แม่น มื้อคืนก็ ก็นำมาแล้วเพิ่นว่า เนี่ยครับทางหลังก็อาศัย โอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย อ๋อพี่น้องกันได้กำลังใจครับ เบิ่งแน่บุญอุยปุ้ยแคบเหลือเกิน ครับ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เราก็ทำเท่าที่ทำได้ให้ดีที่สุดเพื่อ ทำการแสดงให้เจ้าภาพให้ได้ครับ กำลังใจครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผ่านช่องวิทูรเสี่ยวใบบ้านสายจวดนำเด้อพี่น้อง